สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 30 สิงหาคมนะครับเนี่ยครับรถที่เรามีขายอยู่หน้าร้านนะครับ วันนี้เราลดราคาไปเกือบทั้งร้านเลยนะครับ เปลี่ยนราคาใหม่หมดทั้งร้านเลยนะครับมาดูกันเลยนะครับคันแรกนะครับ มี O 125นะครับคันนี้เป็นระบบคาบูนะครับ แต่แปลงไฟหน้าเป็นหัวตัวหัวฉีดนะครับ แปลงไฟหน้ามาใส่ตัวหัวฉีดนะครับ ราคา 7,900 ครับลดราคาไปทั้งร้านเลยนะครับสเต็ปครับ 7,900 ครับ คลิกคาบูครับคันนี้ภาษี 68 นะครับ 9,900 ครับ ฟีโน่ครับ 8,900 ครับ ฟีโน่คันนี้ปี 2011 นะครับ ภาษี 68 นะครับ 11,900 บาท ฟีโน่ครับ 9,900 บาทนะครับ มีโอครับ 9,900 บาท อันนี้เป็นแม็ก 12 นะครับ แม็ก 12 นะครับล้อแม็ก 12แล้วก็ยังมีแถวหลังคันนะครับ เป็นรถจีนนะครับ 7,500 ครับ สตาร์ทมือนะครับคันนี้ มาดู CBR ต่อครับ คันนี้เป็น CBR 300 ครับ 11,900 บาทครับ CBR 150 ครับ ปี 2016 นะครับ 18,900 บาท ภาษี 66 นะครับมาดูคันนี้ครับ นูโวครับ คันนี้เป็น Nouvo MX นะครับ 8,900 ครับ เอกสารครบครับ Honda Click i ครับ คันนี้ 9,900 บาทครับ คันนี้ภาษี 66 นะครับ เป็นชื่อชาวต่างชาตินะครับ มีเล่มเขียวนะครับ แต่ไม่มีใบพาสปอร์ตของเจ้าของนะครับ มีเล่มเขียว คลิก 125i ครับ 15,900 บาทครับ ภาษี 67 ครับ คลิก 125 คันนี้ล้อแม็กนะครับ 16,900 บาท ภาษี 68 นะครับ มีโอตาโตครับ 9,900 บาท ภาษี 69 นะครับ ภาษี 69 นะครับ คลิกครับ คันนี้ 9,900 ครับ ล้อแม็ก ภาษี 68 นะครับ ภาษี 68 นะครับ MSX ครับ คันนี้เป็นรถปี 2018ขอโทษนะครับ 2017 ครับ ราคา 16,900 บาทนะครับ คันนี้ 17,900 บาท เป็น MSX ตัว LED แล้วนะครับ ภาษี 69 นะครับ คันนี้ 69 รถปี 2018 นะครับ เอกสารครบนะครับ สนใจคันไหนสอบถามได้ครับ เบอร์ติดต่อ 064-812-6696 นะครับ ร้านอยู่กรุงเทพฝั่งธนบางกอกใหญ่นะครับ นี่ครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามวัดใหม่พิเรนนะครับ ฝั่งตรงข้ามวัดใหม่พิเรนนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศคิดค่าจัดส่งตามระยะทางนะครับ เบอร์ติดต่อ 064-812-6696 นะครับ สวัสดีครับ